สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สิพามาเมืองหมกม่วงหิมพานต์อันพี่น้องนะจ๊ะ ของเพิ่นนี่สิ ปลูกจากเพาะในค่ะบ่ได้ติดตาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเมือง เป็นจังไดสิงามบ่ตามมาเลยค่ะ ไปเมืองน้ำกันจ้ะ ภาพโดยรวมนะคะ อันนี้เราสิอัน เอาเอาเอาในมันมากาเอานะจ๊ะ งามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ในมันก็ไปขอเอาอัน ในพันธุ์น้ำพี่น้องจ้ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง งามคือกันค่ะสูสีกันเลยกับแบบ ที่เฮาอัน ติดตามานะจ๊ะซื้อต้นติดตามา เป็นหน่วยคือกันค่ะ ปีวังหันเพิ่นก็ได้เก็บแล้ว ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สิสองปีคือกันค่ะ เพราะว่าปลูกขาวๆเดียวกัน แต่ว่าของแม่น้องพิมพ์นี่ไปซื้อเอา ต้นพันธุ์แบบเพิ่นติดตา แต่ว่าของเรานี่ไปหา เม็ดมันมาเพาะใส่ถุงแล้วก็เอาลงมาปลูกเอาเองจ้ะ แล้วตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดแต่งกิ่ง เพิ่นมีแบ่พร้อม ลูกสาวเจ้าของสวนค่ะ มีจักโตหนูออยแบ่ มีจักโต
เนี่ย
แบ่มีจักโต
สาม
โอ้ขี่มันเนาะ ขี่มันก็เป็นปุ๋ยพอดีเลย
เอาไปมาสิซ้ำแม่ได้สู กำลังอ้วนไข่ขึ้น
ใครวะ
เออ
ผลลูกสาว
มันนั้นหน่วยบักตองมันโลนทิ้งไปอย่างที่ก้อนก่อน
กำลังถอดยอด
จะออกแล้วตัวนั้น
หนูอ้อยใส่ปุ๋ยแล้วบ่นี่
ฮะ
ใส่ปุ๋ยแล้วบ่ บักม่วงหิมพานต์
ใช่แล้วล่ะ
กำลังถอดยอดจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่นาคือกันค่ะพี่น้อง พื้นที่นาจ้ะ มันหังอยากเป็นนาโน่นแน่นะจ้ะ ทั้งข้างกันกับเป็นนา ปีบางหันแล้วว่า เราเก็บมันเป็นหน่วยเก็บได้อันกระสอบหนึ่งแล้วว่า ขนาดเพาะใน เป็นหน่วยพร้อมกันเลยแล้วก็ดูแลดีน้ำแน่ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดบ้าน มาปลูกบ้านอยู่น่ะ หังบ่ได้ขายแล้วว่าจีกินเบิดแล้วว่า <laughs> ลูกเอาจีกินเบิดจีกินไหนมัน สำหรับพี่น้องผู้ใดอยาก เปลี่ยนนะคะ เอาหน้ามาปลูกบักม่วงหิมพานต์ พามาเมืองอีกนี่แหละสวนหนึ่งที่เพิ่นปลูกแบบเดียวกัน อันนี้ก็บ่ได้ยกร่องคือกันค่ะ ปลูกแบบบ่ยกร่องนะคะ เบิกคันแท่ออกก็ปลูกเลยจ้ะ ยามฝนน้ำเพียงหน้าแข้งที่แถวนี้ แต่ว่าก็ไคแน่แต่ว่าฝนทางนั้นมันติดค้ำจ้ะ กำลังถอดยอดงามเลย คนกับสวนอยู่นำกันเพิ่นก็ได้ดูแลดีค่ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ฝากพี่ฝากน้องสำหรับผู้ใด อยากเปลี่ยนแปลงนะคะ ปลูกไว้นำหัวไร่ปลายนาก็ได้ค่ะพอได้ มีแนวเสริมกันจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ